สมอลย์แคท นี่ลูกมา มา มา มานี่มา เร็วเร็ว มานี่เร็ว มานี่ก่อนเร็ว เร็ว ข้าซ่อมนี่ข้าก่อน หลุด หลุดลุ่ย หลุดยังไม่พอยังลุ่ยอีกนะ หลุดบ่ได้นี่ยังโอเคนะ หลุดลุ่ย ซ่อมก่อน ซ่อมก่อน ซ่อมมือเดียว ซ่อมมือเดียว ซ่อมได้ไหม นั่นนะ โอเค โอ้ ได้แล้ว ทำได้แล้ว โอเค ปิดได้แล้ว สวัสดี โอ้ อ้อยโดนน้ำฝนซัดเลย สวยงาม เดี๋ยวนำอุปกรณ์มาก่อน กินกาแฟก่อน มาตัดแต่งให้ อ๋อ เสียดายกล้วย แต่ยังดี กลุ่มนั้นยังเหลืออยู่ เครือนั้นยังอยู่ เครือนั้นยังอยู่นะครับ ได้กินอยู่นะ เครือนั้น เครือนั้นนะ เครือนั้นยังอยู่ เครือนั้นลูกไปเล่นหนึ่ง โชคดีที่ยังอยู่ กับเครือนั้น กลุ่มนี้โดนพายุโค่นเรียบเลย เดี๋ยวกินกาแฟก่อน จะข้ามาตัดแต่งออกจากลำน้ำเหมือง จะได้สวยงาม เอาไปกินกาแฟข้าก่อน โอ้ โชคดี ได้เห็นนกขุนแผน ได้ดูนกขุนแผน ไม่ใช่เห็นกันง่ายๆนะนกขุนแผน บุญไม่มีไม่เห็นนะ บุญไม่มีไม่ได้เห็นนะนกขุนแผน ก็จะอยู่ในป่าลึก ป่าบ้านเรานี่ โอ้ ทำไมอุดมสมบูรณ์จริง จ้างก็ไม่เห็น นอกจากโซนนี้เปิ้นเป็นโซนป่า เหมือนกับป่าไม้ดงดิบเลยนี่ ใหญ่ได้ขนาดนี้ ต้องเป็นโซนป่าลึก แต่ต้นไม้สามต้นที่อยู่นี้ โอ้ เหมือนป่าไม้ดงดิบเลยนะ เปิ้นถึงได้มาอยู่ เหตุเนื่องจากเห็นความสมบูรณ์ของเหล่าต้นไม้ ก็เลยได้มาอยู่อาศัย คือนัยยะ